ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่สอง บทที่สี่กลัวทำไมนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่อง อ่านคล่องร้องเล่นนะคะ และในเรื่องคำอุปมาอุปไมยด้วยค่ะ ค่ะ ไปกันค่ะนักเรียน ไปเลย อ่านคล่องร้องเล่น กลัวทำไม ฝนตกแล้วชวนกันวิ่ง รวดเร็วจริงลืมดูทาง ทันใดฟ้าที่สว่าง กลับมืดมิดเหมือนปิดตา มองทางไหนก็ไม่เห็น มือเท้าเย็นกลัวนักหนา ไฟส่องถ้ำงามจับตา หัวเราะร่ากลัวทำไม นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า ภูผากับน้ำใสนะคะ ทีแรกเข้าไปในถ้ำก็กลัวมากใช่ไหมคะ แต่พอเอาไฟฉายส่องดูปรากฏว่าในถ้ำนั้นสวยงามมาก ความกลัวกลายเป็น อะไรนะคะ หัวเราะ หัวเราะร่ากลัวทำไม ต่างก็หัวเราะให้กันนะคะว่า เอ๊ะ เรากลัวทำไมนะเมื่อกี้ ค่ะ นักเรียน เดี๋ยวคุณครูจะมาเล่าเรื่องนะคะ เกี่ยวกับ ความกลัวนะคะ ความกลัวของเด็กคนหนึ่งนะคะ เขาเป็นอย่างไรนะคะ เด็กคนนี้นะคะ เขามีความกลัว เพราะเขามีประสบการณ์มาก่อนว่า เขาเคยตกบันไดนะคะ ตกบันได ตอนนั้น เขาเดินลงบันไดในที่มืดๆที่บ้านของเขาเองนะคะ เดินลงไปแล้วก็ลื่นตกลงบันไดไปเองเลยนะคะ ลงไปเจ็บบาดเจ็บเลย ทีนี้ เขาก็มีประสบการณ์ขึ้นมาว่า เขาจะต้องหาไฟฉาย ก่อนจะลงบันไดต้องมีไฟฉายส่องทางก่อน ถ้าทางถ้าบันไดนั้นไม่มีแสงสว่างเพียงพอหรือว่าเกิดไฟดับนะคะ เขาเริ่มคิดแนวทางอย่างนี้ได้นะคะ เขาก็ใช้ไฟฉายในการส่องทางและระมัดระวัง เห็นไหมคะ เขาก็ได้ความรู้ ได้ประสบการณ์จากสิ่งที่เขาประสบ ตอนกลางคืนเขาก็ยัง กลัว ที่จะตกบันไดแต่เขาก็จะต้องใช้ไฟฉาย หรือไม่ถ้าไฟฉายไม่มีเอาถ่านหมดพอดีแล้ว เขาก็ต้องระมัดระวังนะคะโดยการเกาะราวบันได ลงไป นะคะถ้าจำเป็นที่จะต้องลงไปชั้นล่างสมมติว่ามีบ้านสองชั้นนะคะ ค่ะอันนี้คือตัวอย่างนะคะจากประสบการณ์ของเด็กคนนี้ที่เขา กลัวนะคะกลัว ในในการตกบันไดเนี่ยก็ให้ประสบการณ์กับเขานะคะ จนเขาคิดหาวิธีได้แล้วล่ะว่าเขาจะต้องใช้ไฟฉายเพื่อส่องทางนะคะเวลาไฟดับ ค่ะนี่ก็ สามารถดูแลตัวเองได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ อ่านี่ความกลัวของเขาเนี่ยทำให้เขาได้ประโยชน์ตรงนี้ละ อ้าว แล้ว ความกลัวอีกอย่างของเขาล่ะ เอ๊ะ เขากลัวสิ่งที่เขายังไม่เคยเห็นนะ สิ่งที่เขายังไม่เคยได้ฟังมาก่อนเลย เขาจะต้องทำอย่างไร อย่างเขาจะไปเข้าค่ายลูกเสือ นะคะต้องไปเข้าค่ายลูกเสือเขาไม่เคยมามีประสบการณ์มาก่อน เขาก็จะต้องสำรวจก่อนนะคะหรือหาความรู้ก่อนว่า เข้าค่ายลูกเสือเนี่ย จะต้อง เตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง อุปกรณ์ที่ใช้ ในตอน ในตอนกลางวันนะคะในตอนกลางคืน ใช้อย่างไรนะคะและอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ จะต้องมีวิธีการป้องกันอย่างไร นะคะอย่างเวลากางเต็นท์เสร็จแล้วจะต้องไม่เปิดเต็นท์ทิ้งไว้ นะคะเพราะสัตว์ร้ายอาจจะเข้าไปอยู่ในนั้นเวลาเรานอนก็จะเป็นอันตรายได้ อย่างเช่นพวกตะขาบนะคะ เขาก็จะต้องปิดเต็นท์ให้เรียบร้อยพอเข้าออกจากเต็นท์ ก่อนจะนอนก็ต้องปัดกวาดที่นอนก่อนนะคะก่อนถึงจะล้มตัวลงนอน เห็นไหมคะ เวลาเดินก็ต้องใช้ไฟฉายเดินในเวลาสองทางตอนที่ตอนกลางคืนนะคะต้องใช้ไฟฉาย ไม่งั้นเราก็จะมองอะไรไม่เห็นนะคะ อาจจะไปเดินชนต้นไม้ ได้รับบาดเจ็บหรือกลิ้งตก คูคลองไปก็ได้นะคะ ค่ะ ซึ่งกลางคืนนี้ก็จะมองอะไรไม่ค่อยเห็นก็ไม่จำเป็นก็อย่า ออกเดินเล่น ในสถานที่ ที่เราไม่คุ้นเคยนะคะ เพราะกลางคืนนี้ก็จะมี สัตว์ต่างๆนะคะ สัตว์เลื้อยคลานต่างๆ ที่อาจจะออกมาหากิน เดินหากินอยู่ไปเจองูนะคะ ยิ่งอันตรายเนี่ย แล้วก็มีวิธีป้องกัน เมื่อเรามีวิธีป้องกันตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ จะพบแสงสว่างเห็นไหมคะ พบแสงสว่างก็คือ มีความพร้อมที่จะ ในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะไปเข้าค่ายเนี่ย นะคะเราไปเข้าค่ายนะคะ เราก็มีความพร้อมเรียบร้อยละ ค่ะ ถ้าเรามี ประสบการณ์ที่ดีนะคะ ประสบการณ์ที่ดีและมีการเตรียมตัวที่ดี มีการป้องกันตัวเองนะคะ นักเรียนก็จะเป็นคนที่ มีความสุขนะคะ ไม่เกิดความหวาดกลัวนะคะ ก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข กับเพื่อนๆนะคะ ค่ะ วันนี้ ยกตัวอย่างในเรื่องความกลัวนะคะ นักเรียน ก็ นักเรียนก็คงจะได้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆไปนะคะ ค่ะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ ค่ะต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคำอุปมาอุปไมยหรือคำเปรียบเทียบนะคะคำเปรียบเทียบ อย่างเช่นคำว่าขาวเหมือน สำลีเห็นไหมขาวเหมือนสำลีเพราะสำลีมันมีสีขาวนะคะ สว่างเหมือนกลางวันอ่าสว่างเหมือนกลางวัน เพราะกลางวันมีแสงอาทิตย์ใช่ไหมคะ ดำเหมือนถ่านอ่าดำเหมือนถ่าน ถ่านมีสีดำเห็นไหมคะ ต่อไป เรียบเหมือน เหมือนอะไรดีนักเรียน เหมือนกระดาษอ่าเรียบเหมือนกระดาษนะคะ ใสเหมือนกระจก ใสเหมือนกระจกนะคะ เวลากระจกมันใสปิ้งเลยเห็นไหมคะ หินย้อยลงมาเหมือน ผ้าม่านนะคะ หินย้อยลงมาเหมือนผ้าม่านที่ในถ้ำนะคะนักเรียน มืดเหมือนเข้าถ้ำ นะคะ มืดเหมือนเข้าถ้ำ นี่ก็เป็นคำเปรียบเทียบนะคะคำอุปมาอุปไมยเอาไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ สนเหมือน ลิงนะคะ เพราะลิงชอบกระโดดไปมาเห็นไหมคะซนเหมือนลิงเลย แข็งเหมือน หิน นะคะ แข็งเหมือนหิน ก้อนหินนี่จะแข็งมากใช่ไหมคะนักเรียน ค่ะ ใจดำเหมือนอีกา นะคะ อีกาที่เราก้าก้าก้าเป็นสีดำเลยใช่ไหมคะนักเรียน กรอบเหมือนข้าวเกรียบ อ่ากรอบเหมือนข้าวเกรียบเลย ข้าวเกรียบเวลาเรากัดกิน ก็จะดัง กรอบกรอบเห็นไหมคะกรอบ เงียบเหมือน อุ้ยเงียบเหมือนป่าช้านะคะเงียบเหมือนป่าช้า ใจกว้างราวกับ แม่น้ำนะคะใจกว้างราวกับแม่น้ำเพราะแม่น้ำจะกว้างมาก เค็มเหมือนเกลือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำอุปมาอุปไมยหรือคำเปรียบเทียบ ยังมีอีกเยอะแยะเลยนะคะนักเรียน ค่ะ คราวหน้าคุณครูจะนำความรู้ใหม่ๆมาให้นักเรียน ได้เรียนรู้อีกนะคะ วันนี้คุณครูมอบหมายงานให้กับนักเรียนนะคะฝึกอ่านคล่องร้องเล่น นะคะให้ไปฝึกอ่านนะคะสนุกสนุกนะคะ ทำแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะในหน้า สี่สิบสอง นะคะ ค่ะ วันนี้ คุณครู ก็ มอบหมายงานให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะก็สวัสดีค่ะนักเรียน